สวัสดีครับ ผมช่างเบิ้ม iFurman ครับ เจอกันแล้วครับผมในวันนี้
ครับช่างเบิ้มวันนี้มีอย่างมาแนะนำครับวันนี้
ครับผมจะมาสอนวิธีการทาสีวู้ดสเตนครับผม มีอยู่สองอย่างนะครับผมมีแบบใสแล้วก็แบบไม่ซักทองครับผม
โอเค
นี่แบบไม่ซักทองนะครับ
แบบอันนี้แบบสำเร็จมาแล้วเนาะ
สำเร็จมาแล้วครับผมที่มันผสมมาแล้วครับสามารถเททาได้เลยครับผม
ทาได้เลย ผสมด้วยทินเนอร์
ทินเนอร์ของมันครับผมทินเนอร์นี่ครับผม1199ครับผม
โอเค
จะไปซื้อหวยนะครับผมอันนี้บอกเบอร์ทินเนอร์นะครับครับผม
<laughs> โอเคแล้วอย่างหนึ่งก็จะเป็นแบบใสเนาะ
แบบใสครับแบบนี้ครับผม ไม่ได้เขียนบอกอยู่ครับผมแบบใสครับผมนี่ครับ
แบบใสเนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาแบบใสเนี่ยเดี๋ยวเขาจะย้อม
จะย้อมครับย้อม จะหนีไปไหนครับผมคือสีย้อมผมเองครับ
ครับ
iFurman ครับผม
เขาจะมาลองดูเนาะว่า
ลองดูครับ
ทาแบบสีสำเร็จกับแบบ ย้อมแล้วทาแบบใสเนี่ยอันไหนจะ
แตกต่างอย่างไรครับผมเดี๋ยวผมจะลองย้อมพอกันเนาะ
แตกต่างจะได้ดีกว่าเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวขยับกล้องไปทางปุ่นหน่อยทางเบิ่มเนาะ
ได้ครับผม
โอเคครับทางเบิ้มเอาเริ่มต้นจะได้ดีนะครับ
ครับผมเดี๋ยวผมจะย้อมสีย้อม iFurman ก่อนครับผม
โอเค
อันนี้สีย้อมไม่ซักคล้องเหมือนกันนะครับผมเนี่ยตัวเดียวกันครับผมคล้ายๆกันครับผม
คล้ายๆกันเนาะ
ครับผมแต่ของผมจะย้อมพอว่ามันจะออกมาแบบใดเวลาทา
เพราะบางคนอยากจะ
เก็บ
ทาสีแบบสำเร็จเลยก็ได้หรือว่าถ้าอยาก
ครับผม
ย้อมสีแล้วก็ทาแบบใสก็ได้ลองเดี๋ยวมาลองพอว่ามันแตกต่างจะได้เนาะ
ได้ครับผม ครับผม
วิธีเนี่ยเหมาะสำหรับ ทาภายนอกระเบิดเนาะ
ทาภายนอกครับผมระเบียงเนี่ยพวกนี้ครับผมพวกสระว่ายน้ำนะครับพวกนี้ครับผม
ปืนเนาะ
ครับ
ทนแดดทนฝน
ทนแดดทนฝนครับผม
ทนห้อยขีดข่วนดี
หอยคิดคนครับนี่ผมจะย้อมคุมผมนะครับผม
โอเค เราย้อมไปแล้วก็เดี๋ยวเจ็ดแล้วเดี๋ยวเราจะทาสแลกเนาะ
ทาสแลกครับผมทาสแลกก่อนเที่ยวหนึ่งครับบางๆครับผม ครับจะออกเหลี่ยงครับผม จะเหลี่ยงงามครับครับผม
โอเค
เอาละครับเดี๋ยวผมจะทาสแลกต่อไปเนาะ
เราจะได้เคลือบไปก่อน
เคลือบไปก่อนครับผม
แล้วก็ตัวใหม่ๆเขาก็ทาไว้ตัวเนาะ
ครับผม
จะได้มันจะได้บ่อม
ไม่ได้บอมครับไม่ได้บดูด
ได้บ่ดูด
สีจะขึ้นง่ายครับ นี่ครับ
โอเคทางเบิ่มเขาจะละไว้กำกันก็
แล้วกำให้แห้งแป๊บนึงครับผม
โอเคครับ
ครับผม
โอเคครับทางเบิ่มตอนนี้ก็สแลกเขาก็แห้งละ
แห้งแล้วครับผม
โอเคเขาจะเริ่มต้นด้วยทาอย่างต่อกันดี
อันนี้ผมทาใส่ก่อนดีกว่าครับผมที่ผมย้อมสี iFurman ไปแล้วครับผมตอนนี้ครับที่ย้อมไปแล้วครับทาใส่ก่อนครับผม
โอเค ให้ทาใส่เนาะ ทาใส่ก่อนแล้วกัน
ครับผม นี่แบบใส่นะครับ
เขาจะทาสักกี่เที่ยวเบิ้ม
สองเที่ยวบ่ครับผมครับผม
สองเที่ยวเนาะ สำหรับการสาธิตเนาะ
สาธิตครับผม
แต่เวลาเขาทาแต่นี่ก็3-4เที่ยวพุ่นน่ะ
สามเที่ยวครับต้องรอแห้งเป็นครึ่งวันนะครับผมกว่าจะแห้งเพราะตัวนี้จะแห้งจ้าครับผมเอาละครับอันนี้ผมจะทาแบบ
มันจะแห้งจ้าหน่อยเนาะ
ที่เป็นสีไม่ซักท้องแล้วนะครับ
ไม่ สีสำเร็จมาละ
สีสำเร็จไปแล้วครับผมนี่ครับของเปิ้ลจะเป็นอย่างนี้เลยครับผมของWoodStainครับผม ว่าแตกต่างกันยังไงครับ
สี
ครับ
เบิ่มเอายกมาเทค หน่อย โอเคเดี๋ยวกันนะ
นี่ทาแบบไม่ซักทองของวูดเตนครับผมอันนี้แบบย่อมของ iFurman
แล้วก็แบบทาแบบใสนะ
แบบทาใสเขียบเข้าไปครับผม
โอเค เดี๋ยวเราละไว้กำแล้วเดี๋ยวเรามาทารอบสองอะไรกัน
ครับผม ได้ครับ
โอเคครับช่างเบิ้ม
ครับผม
รอบแรกเขาก็แห้งไปละ
ครับผมทำทาเที่ยวสองครับผมรอบสอง ที่แรกเราต้องคัดกระดาษทรายนุ่มเหมือนกันครับผมครับหรือว่าเหล็กทรายโพลีแต่วันนี้มันคัดประตันครับผมเพราะมันแห้งจ้า
มันแห้งจ้าเนาะ
อันนี้ผมไปท้าสาธิตท้าพอเลยครับรวดเร็วเลยครับผม
โอเคครับ
ครับผมอันนี้ทาแบบใสนะครับผมได้สีย้อม iFurman เมื่อกี้นะครับผมอันนี้แบบไม่ซักทองของเปิ้ลของวูดเตนครับผม
แบบว่ายึดแบบสำเร็จเลย
สำเร็จเลยครับผมนี่ครับ ว่าความแตกต่างอย่างไร
การทาวูดเต็นก็บ่ยากเนาะเบิ่มเนาะแต่ว่าก็ต้องมันต้องทิ้งไว้
ไม่ยากครับผม ทิ้งไว้ครับผม
เหมือนหน่อย
ทิ้งไม่เหมือนนะครับผมจะแห้งจ้ากว่ายูเทนครับผม ครับผม <coughs> นี่ครับอันนี้แบบซักเที่ยวซักของเที่ยวสอง
เที่ยวสอง
ครับผม
เนาะโอเคแล้วเดี๋ยวเขารอแห้งสักกำเนาะเบิ่มเนาะแล้วเดี๋ยวเขามาพอตอนสุดท้ายกัน
ครับผมได้ครับ ครับผม
โอเคครับ โอเคครับช่างเบิ่มเขาก็สองรอบเขาก็แห้งเรียบร้อยละ
ครับผม แห้งแล้วครับผมอันนี้ แบบย้อมสี iFurman ครับผม
โอเคแล้วก็ทาแบบใสเนาะทาวูดเต็นแบบใส
ครับแบบใส่ทับเข้าไปครับเป็นแบบใส่ครับผม
โอเคครับ
ครับผม
แหมอันหนึ่ง
อันหนึ่งนี่ ไม่ซักทองแบบสำเร็จรูปครับผมของวูดเต้นเหมือนกันครับผม
เป็น ของวูดเต็นเหมือนกันเนาะโอเคเบิ่มมาเปียกกันแล้ว
ครับผม ครับนี่ครับแตกต่างกันไปครับผมคนละแบบ
โอเคแล้วแต่คนชอบเลยเนาะ
งานคนละแบบครับผม
งามคนละอย่างกันโอเคครับ
ครับผม ครับผม
ก็แล้วแต่
ครับผม
ใครชอบแบบไหนถนัดแบบไหนก็ได้เลย
ครับผม ครับผม
โอเคครับก่อนจะไปทางเบิ่ม
ครับผม ครับอย่าลืมครับผมสีย้อม iFurman ครับผมมีทุกสีที่ต้องการครับผมสามารถสั่งได้ครับผม
<laughs> สั่งผสมได้ตัวเนาะ
สั่งผสมได้ครับผม
โอเคครับ
ครับผม ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณช่างเบิ้มครับ
ครับผม
ที่มาแนะนำการทำสีทาสีวู้ดเต็นเนาะ
ครับผม ครับผมขอคำน้อยนึงครับผม
<laughs>
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ผมนะครับผม
โอเคครับช่างเบิ้มครับ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับวันนี้ครับ
สวัสดีครับ